ก็คือจองที่พักยังไม่ได้ครับ จะไปเขาค้ออะครับ จะไปเขาค้อกับภูทับเบิก แต่จองที่พักไม่ได้ก็เลยยังไม่ได้ไปสักที จะหมดหน้าฝนอยู่แล้ว ไม่รู้ ผมนึกว่าผมลืมรูดซิป เอาไฟแดงแล้วก็ไม่มีเวลาบอกด้วยนะ แหม ควันดำ เห็นไหมขาวตามตูดไป โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นไม้สตอรี่ Channel นะครับ เฮ้ย ไม่มี Channel ดิ ทุย ต้นไม้สตอรี่เฉยๆ เดี๋ยวคนก็ไปค้นหาไม่เจออีก วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ต้นไม้ ทำไมต้องวันนี้เลยวะ เอ๊ะ อะไรวะ เวลาเราเปิดช่องเราทำไมต้องวันนี้เลย วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ นายต้นไม้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ออกมาขับรถเล่นนะครับ คือมาลองรถก็แล้วมาลองรถนะครับ EP ที่แล้วก็ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรอง แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายมานะครับ วันนี้เราก็เลยจะเอารถออกมาลอง มันจะเป็นไงจะจี๊ดจ๊าดไหม เพราะน้ำมันเครื่องเดิมก็ใช้มา 4,000 กิโลก็เปลี่ยนไป คือมันความหนืดคือคุณภาพมันลดลงแล้วไงทุกคน ก็เลยต้องเปลี่ยนถึงระยะแล้ว เดี๋ยวผมขอเซตตั้งทริปใหม่ก่อน โอเค เริ่มที่0 โล ครบ 4,000 แล้วก็ไปเปลี่ยน โอ้ วันนี้ทำไมรถแน่นจัง ช่วง โอ้ บ่ายโมง อ๋อ มิน่าละมันช่วงพักเที่ยงช่วงบ่ายโมงรถก็เลยเยอะ โอ้ย สาวเยอะแต่มีแฟนแล้ว เฮ้ย ไอเราคนโสดก็อิจฉาคนมีแฟนจังเว้ย โอ้ยเมื่อไหร่จะไฟเขียวเนี่ย โอ้ตอนนี้ก็อยู่ในเมืองนะครับ ก็ขับเร็วไม่ได้ครับ ต้องเบาๆครับ รถเยอะ ก็คนก็ข้ามถนนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วย เอาพี่จะไปเลนซ้ายเลนขวา โอ้โห วิ่งกลางเลนเลยเว้ย ในเมืองก็จะเจอไฟแดงเยอะๆนิดนึงนะครับ ทุกคนก็จะติดไฟแดงบ่อยนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะ ก็จะซัดเร็วไม่ได้ โอเค ไฟเขียวแล้ว หวังว่าคงไม่มีด่านนะ ถ้ามีด่านนี่ โอ้โห แย่เลย โดนความเร็วแน่นอน อ้าว แม่สาวน้อย ขับเร็วไปหน่อยไม่เห็นหน้าสาวเลยเมื่อกี้มองไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ย โอ้ถอยไม่ดูเลยเว้ย โอ้ รู้สึกว่ามันจะตึงมือขึ้นนะครับ คือวิ่งแบบเครื่องมันนิ่งอ่ะ เครื่องไม่สั่นเหมือนเดิมแล้ว หายสั่นแล้ว พอเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ครับ มันจะนิ่ม รู้สึกว่ามันนิ่มกว่าเดิม smooth กว่าเดิม
Wow!
โอเคครับ เครื่องนิ่ง smooth ละ พร้อมออกทริปแล้วทุกคน แต่รอเพื่อนก่อนเพื่อนยังไม่พร้อม แต่ผมนี่พร้อมเสมอ แล้วก็คือหลักๆก็คือจองที่พักยังไม่ได้ครับ จะไปเขาค้ออะครับ จะไปเขาค้อกับภูทับเบิก แต่จองที่พักไม่ได้ก็เลยยังไม่ได้ไปสักที จะหมดหน้าฝนอยู่แล้ว ไม่รู้ผมนึกว่าผมลืมรูดซิป อ๋อไฟแดงแล้วก็ไม่มีเวลาบอกเลยนะ แหม ควันดำ เห็นแม็กขาวตามตูดไป โอ้เห็นแม็กขาวตามตูดเลยอย่างฮา จะตามไปจับกระบะซิ่งคันนั้นเหรอ สงสัยออกด่าน น่าจะโดนด่านแน่นอนเลย ถึงอารมณ์เสีย หรือว่าตำรวจตั้งด่านวะ ทำไมมีตำรวจ ผมก็เสียวดิทีนี้ ตั้งเลนไหนเนี่ย ขอให้ตั้งเลนตรงข้ามนะ ฝั่งตรงข้ามนะ อย่ามาตั้งฝั่งผมจะไปก็แล้วกัน ไป Let's go ลองซัดหน่อยเป็นไง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาใหม่เครื่องนิ่ม โอ้โห นิ่มมากเลยอ่ะ ไม่สั่นเลยครับตอนนี้ครับ โอ้แท็กซี่จี้ตูดมาเดี๋ยวชิดซ้ายให้พี่เขาหน่อย เดี๋ยวเราต้องแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับทุกคน มีปั๊มข้างหน้าไหมเนี่ยอ๋อนั่นไงเจอปั๊มแล้ว
Okay.
อ้าวย้อนสอนอีกแล้ว เดี๋ยวเบียดตกถนนเลย โอ้ my god อะไรเนี่ยทำไมรอคิวกัน เดี๋ยวผมไปช่องนี้เลยแล้วกันว่างพอดี 95 100 ครับ โอเคนะครับ เดินทางกันต่อครับ อ้าว รถเสียเหรอ ทำไมเปิดไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ โอ้ ฝั่งนี้ก็รถเยอะโคตรเลย วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ย ทำไมรถเยอะอย่างนี้ โอ้โห แก๊งรถดำ3 คัน เดินทางไปไหนครับพี่ โอ้ คันข้างหน้านี่แต่ง คันสีม่วงนี่ 80อ๋อ เขต มันเขตชุมชน ไปแล้วครับ ไป ไป เออ ขับเร็วๆหน่อยพี่ นั่นแหละ โอ้ พัดลม ตกใจหมดนึกว่าทำอะไรเมื่อกี้ โอ้เครื่องนิ่มมากครับ ขับดีมาก smooth มือมากเลย
ว้าว
แต่ก่อนนี่บิดแบบยังไงอ่ะ บิดรอบสูงแล้วมันเครื่องมันสั่น แบบสั่นขึ้นมาถึงมือ ถึงเท้าอ่ะ ไม่กล้าขับแรงเลย ไม่กล้าขับเร็วแต่ว่าล้อยี่ <laughs> โอ้ย โอ้ยก้อนหิน เอาป้ายทะเบียนไม่ติดด้วย ป้ายทะเบียนพี่ไปไหน มึงจะมาเบียดทำไมเนี่ย เดี๋ยวกูเบียดออกขวาเลย โอ้ ครับโอ้ออกจากนอกเมืองมาแล้วก็ถนนโล่งครับ รถไม่แน่นแล้ว ขับเร็วได้แล้วครับซัดได้ เดี๋ยวแช่ขวาอะไรเดียวกัน หรือจะดราม่ากันอีกเนี่ยถ้าเราแช่ขวาเนี่ย เดี๋ยวก็หาว่าขับมอเตอร์ไซค์ไม่ชิดซ้าย โอ้โห ผมก็อยากชิดอยู่หรอก แต่คือผมทำความเร็วไง รถผมมันทำความเร็วเกิน80ไปอ่ะ มันจะวิ่งซ้ายได้ไง มันก็อันตรายใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องวิ่งขวา แต่ก็มีดราม่ากันเหมือนเดิมอ่ะทุกคน ขับมอไซค์เขาให้ชิดซ้ายก็ชิดซ้ายไง เดี๋ยวก็คนสวนเลนมาคนเดินอะไรเงี้ย รถจอดข้างทางอ่ะ ขับ120ให้ขับเลนซ้ายอ่ะ มันขับไม่ได้ ต้องเข้าใจด้วย เดี๋ยวเขตชุมชนเราเบาๆนิดนึงครับ
Okay.
โอ้พี่ขนอะไรเนี่ย โอ้ my god โอ้ทั้งลำโพงทั้งอะไรเยอะแยะเลย โอ้ขับสนุกมากเลย ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจต้นไม้สตอรี่และ Facebook เจษฎากรปะกังลาพังด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ